สวัสดีค่ะพี่ๆ และก็ FC ช่องคุณต้นไอทีทุกท่าน
นี่ค่ะ
วันนี้แอดมิน
สวยๆค่ะ
จะมารีวิว เป็นการรีวิวครั้งแรกของแอดมินค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC แล้วก็ เพื่อนๆทุกคนรวมถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป ของช่องคุณต้นหรือเป็น FC ติดตามกันในช่องของคุณต้นไอทีนะคะ ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับบอนสีและไม้มงคลค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 2 พฤษภา ก็ไม่ทราบว่าพี่ๆท่านใดถูกหวย หรือว่าพี่ๆท่านใด ถูกลอตเตอรี่กันบ้างนะคะ แล้ว สำหรับท่านที่ถูกก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่มีดวงก็เอาไว้ งวดต่อไปนะคะ <laughs> วันนี้ค่ะ FC ทางแอดมินจะมารีวิวเกี่ยวกับเรื่อง บอนสีค่ะ จะเป็นบอนสีที่มีชื่อว่า ปูแดงค่ะ ซึ่งจะบอกว่า แอดมินได้ปูแดงเนี่ยค่ะ มาจากร้านพี่เบิร์ตนะคะ แล้วตอนนี้แอดมิน เอาออกมาไว้ข้างนอกแล้วค่ะ จะบอกว่า ปูแดงเนี่ยค่ะ ถามว่าสวยไหม เขาจะสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ จะเป็นใบที่เขาออกมาใหม่นะคะ ดูนะคะพี่ๆนะคะ นี่ใบออกมาใหม่นะคะ สวยแล้วใบเขาจะเป็นมันเลยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยจะเป็นมันเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสังเกตนะคะ ใบจะเป็นมันเลย ดูลักษณะของปูแดงนะคะ พี่ๆดูนะคะ ลักษณะของปูแดง ปูแดงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พื้นใบเขาจะเป็นสีแดง สีแดงออกแดงเลือดนกค่ะ แล้ว เม็ดสีอะค่ะ เม็ดสีเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่มีเม็ดสีชมพู แต่ก็มีบางใบนะคะ นี่บางใบเม็ดสีจะเป็นสีแดง โอ้ไม่ใช่ เม็ดสีจะเป็นสีขาวค่ะนะคะ แต่ว่า ใบนี้ออกมาใหม่ เห็นไหมคะ เม็ดสีเขาจะเป็นสีชมพู สวยมาก แล้วใบเขาจะเป็นมันเลยนะคะ เขาแข็งแรงมากเลยค่ะ จะบอกว่า เนี่ยค่ะ นี่แอดมินได้มาใหม่นะคะ จากร้านพี่เบิร์ตค่ะ ร้านพี่เบิร์ตจะมีชื่อ จะมีเบอร์โทร เดี๋ยวแอดมินจะลงเบอร์โทรไว้ให้ค่ะใต้คลิปเลยนะคะ แล้วก็ว่าร้านพี่เบิร์ตเบอร์โทรอะไรนะคะร้านพี่เบิร์ตเนี่ยค่ะ จะมีจำนวนด้วยนะคะ จะมีจำนวนนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะ ติดต่อกับพี่เบิร์ตตามเบอร์โทรศัพท์ที่แอดมินจะลงให้ด้านล่างเลยค่ะ นี่ สวยค่ะ บอกเลยว่าสีสวยมาก แล้วจะบอกว่า โตเร็วมาก ตอนนี้แอดมินจะเอามาไว้นอกตู้แล้วค่ะ เราอบแค่1อาทิตย์นะคะ1อาทิตย์ผ่านไปเลยค่ะ นี่จะมีใบเกิดขึ้นมา 2-3 ใบเลยค่ะ แล้วเขาแข็งแรงมากเลย ดูสังเกตดูว่าแอดมินจะไม่ได้ใช้ไม้ค้ำเลยนะคะ นี่นะคะ จะไม่ใช้ไม้ค้ำเลยค่ะ นี่ก้านของปูแดงเนี่ยค่ะ พี่ๆ FC ดูนะคะ ก้านของปูแดงนะคะ เขาจะมีก้าน สีแดงๆ ออกสีแดงๆ สายบัวปอกนะคะ ซึ่ง ในเพจต่างๆนะคะ อาจจะมีปูแดงเนี่ยอาจจะไป เหมือนกับพญา อะไรนะพญามนแล้วก็อะไร อีก 2-3 ตัวนะคะ ซึ่งลักษณะจะคล้ายกัน แต่ง่ายๆเลยค่ะ ปูแดงเนี่ยค่ะจะ ก้านเขาจะมีสีสายบัวปอกนะคะ ออกเป็นแดงๆนะคะ แล้วก็สีสายบัวปอกนะคะ แล้วก็ มีเม็ดเนี่ยค่ะ มีเม็ดสีชมพู แล้วก็บางใบก็จะมีเม็ดสีออกขาวๆนะคะ แล้วก็จะมีเหลือบสี นี่ค่ะ มีเหลือบสีเขียวๆอยู่ข้างบนนะคะ เนี่ยจะเป็นอยู่ข้างบนอย่างนี้เลยนะคะ ร้านพี่เบิร์ดมีจำนวนค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อพี่เบิร์ดได้เลยนะคะ เบอร์จะอยู่ใต้คลิปอย่างที่แอดมินบอก เดี๋ยวแอดมินจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ถามว่า ราคาสูงไหมหรือยังไง จะบอกว่า ตัวนี้ ถ้าเรามองถึงราคานะคะ ก็อาจจะไม่สูงเท่าไหร่ แต่ประเด็นของแอดมินกำลังจะบอกว่าเป็นบอนที่น่าสะสมค่ะ เพราะ1ราคาไม่แพง 2ก็คือว่าเขาแข็งแรงสามารถที่จะเลี้ยงอยู่นอกตู้ได้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็ นำมาเก็บไว้นะคะนำมาเป็นบอนสีที่สะสมอีกอย่างนะคะ เราไปซื้อต้นไม้อย่างอื่นนะคะ ก็อันนี้ความคิดส่วนตัวนะคะ ไปซื้อต้นไม้อย่างอื่นมาปลูกเนี่ยก็คือเราก็ต้องซื้ออยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ถ้าคนที่รัก บอนสีเนี่ยค่ะ ก็ซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราอาจจะนำมาเป็นอาชีพได้ แล้วก็อาจจะแบ่งปันนะคะ สามารถที่จะแบ่งปันไปให้กับ คนที่รักหรือว่าทำ เป็นของขวัญสำหรับคนที่จะ เป็นของขวัญวันเกิด อาจจะเป็นวันเกิดหรือว่าเทศกาลต่างๆก็ให้ต้นไม้กันทำแพ็กเกจสวยๆก็จะดีไม่น้อยเลยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะ อันนี้ปูแดงสวยแล้วก็นำเสนอมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะเนี่ย ใบใหม่สวยมากเลยนะคะ นี่สีเม็ดสีชมพูนะคะ เม็ดสีชมพูมีเหลือบสีเขียวๆค่ะ ก้านเป็นก้านสายบัวสีออกแดงๆ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าสาย ก้านสีสายบัวปอกนั่นเอง เป็นลักษณะที่เหมือนก้านของ ต้นบัว <laughs> ต้นบัว ใบบัว ดอกบัว นั่นแหละประมาณนั้นละค่ะนะคะ พี่ๆดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแอดมินมารีวิว บอนปูแดงนะคะ แล้วก็ร้านพี่เบิร์ดมีจำนวนค่ะ ถ้าใคร FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อร้านพี่เบิร์ดได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะหามาสะสมกันค่ะ เพราะว่าบอนสีเป็นบอนสีปูแดงเนี่ยเป็นบอนสีที่เลี้ยงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆ เรื่องบอนสีแล้วก็ไม้มงคลนะคะ ยังไงพี่ๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับช่องคุณต้นไอทีด้วยนะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยค่ะ ที่เข้ามาชมคลิป เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ